โครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชนบ้านไสน้ำเย็น กิจกรรมทำบุญวันสารทเดือนสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมา ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง สอง นำโดย นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วย นางสาวบรรยงเก็บทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นางสาวณัฐกิตาสิงห์เอี่ยม เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ประชาชนพื้นที่ชุมชนบ้านไสน้ำเย็น ร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชนบ้านไสน้ำเย็น กิจกรรมทำบุญวันสารทเดือนสิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชนบ้านไสน้ำเย็น กิจกรรมทำบุญวันสารทเดือนสิบ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล แสดงความกตัญญูกตเวที ต่อบรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับ และเพื่อเป็นการสร้างเสริมความสามัคคีของประชาชนในชุมชนบ้านไสน้ำเย็นอีกด้วย และในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมา นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ประชาชนพื้นที่ตำบลป่าตอง และพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมกิจกรรมทำบุญวันสารทเดือนสิบ ณ วัดสุวรรณคีรีวงศ์ ตำบลป่าตอง อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต สำหรับกิจกรรมทำบุญวันสารทเดือนสิบ เป็นประเพณี และเป็นงานบุญประเพณีของคนภาคใต้ ได้รับอิทธิพลด้านความเชื่อ ซึ่งมาจากทางศาสนาพราหมณ์ โดยมีการผสมผสานกับความเชื่อทางพุทธศาสนา ซึ่งเข้ามาในภายหลัง